สวัสดีครับ มาศึกษาพระสมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ยุคปลาย ที่เป็น พิมพ์สร้างเพื่อนำไปบรรจุกุเจดีย์วัดบางขุนพรหม และแจกให้เฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ โดยการสร้างพระสมเด็จในยุคปลายนั้นจะเป็นการสร้างหลังจากที่ท่านได้รับ ตำแหน่งเป็นพระสมเด็จเจ้าประคุณแล้วนะครับ จะมีความแตกต่างกัน กับสีแม่พิมพ์ ของชาวบ้านนะครับ คือ ซุ้มนะครับ จะไม่ตัดชิดนะครับ นี่ครับ ทั้งสองด้านนะครับ จะเป็นการแกะบล็อกแม่พิมพ์ขึ้นมาก่อนนะครับ องค์นี้ เป็นพิมพ์ที่ สร้างเพื่อไปบรรจุกุเจดีย์วัดบางขุนพรหมเพราะ มีการพบ ที่กุเจดีย์วัดบางขุนพรหมที่เรียกว่า พิมพ์พระสองคอง คือพระฝากุนะครับ เป็นการสร้างขึ้นที่วัดระฆังก่อน เมื่อเสร็จแล้ว จึงค่อยนำไปบรรจุกุเจดีย์วัดบางขุนพรหมนะครับ องค์นี้ เป็นองค์ที่แจกให้เฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ในสมัยนั้นนะครับไม่มีแจกให้กับชาวบ้านนะครับ เป็นพระยุคปลายสมัยรัชกาลที่5นะครับ องค์นี้มีการลงรักน้ำเกลี้ยงนะครับแต่รักน้ำเกลี้ยงได้หลุดร่อนออกไปเนื่องจาก เนื้อพระแห้ง รักก็แห้งนะครับอายุ100 กว่าปีผ่านไปนะครับ จะยังปรากฏ คราบรักน้ำเกลี้ยงสีน้ำตาลคล้ำอ่อนนะครับให้เราเห็น ในบริเวณผิวนะครับ องค์นี้ จะแตกลายแบบสังคโลกนะครับ ไม่ได้แตกลาย งาช้างนะครับเหมือนงาช้างนะครับ และผงแป้งโรยพิมพ์สีขาวๆนะครับจะไม่ติดทั่วองค์พระนะครับจะเป็นผิวบางๆนะครับบริเวณผิวด้านหน้าขององค์พระนะครับ ครับด้านขอบนะครับ ด้านหลังนะครับจะปรากฏรอยปูไตนะครับเป็น รูนี่ครับ ปรากฏรอยนิ้วมือหลังจากการกดนะครับกดลงแม่พิมพ์นะครับ จะมีลายนิ้วมือติดนะครับบริเวณนี้นะครับ เรามาดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ ครับเม็ดมวลสารนะครับจะเป็นเม็ดเล็กๆนะครับ เนื้อนิยมนะครับ มีการปีแยกแตกลายนะครับ นี่ครับ รอยปีนะครับ ในเส้นซุ้มนะครับ เนื้อจะแห้งนะครับแต่มีความแก่งนะครับ นี่ครับรอยปูไต่นะครับ ผิวด้านหลังนะครับจะปรากฏคราบลักน้ำเกลี้ยงนะครับ องค์นี้ ไม่ผ่านการใช้งานครับ นี่ครับจะมีความแตกต่างกันกับสีแม่พิมพ์ที่เป็นพิมพ์แจกให้กับชาวบ้านนะครับ ที่ไม่ตัดชิดขอบนะครับ แล้วก็ บล็อกแม่พิมพ์นะครับ จะเป็นยุคปลาย เหมือน พิมพ์เดียวกันกับวัดเกศโยนะครับจะมีขอบนะครับ จะปรากฏขอบจะไม่ตัดชิดเส้นซุ้มขอบแก้วนะครับ นี่ครับ ปัจจุบันพบ อยู่2องค์นะครับคืออีกองค์หนึ่งคือพบที่กุเจดีย์วัดบางขุนพรหมนะครับเป็นพิมพ์พระสองคลองนะครับ และก็องค์นี้นะครับ ที่เป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกัน แต่ไม่ได้ฝาก กุเจดีย์วัดบางขุนพรหมพร้อม กันนะครับแต่เป็นการแจกให้เฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ ในสมัยนั้นนะครับ ชาวบ้านไม่มีแจกให้กับชาวบ้านนะครับ แล้วการแยกแยะพิมพ์ ที่สร้างแจกชาวบ้านกับพิมพ์ที่แจกให้เฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือเชื้อพระวงศ์บางบุคคลบางครอบครัวนะครับ จะแตกต่างกันนะครับบล็อกแม่พิมพ์นะครับ นี่ครับที่ถ่ายรูปมานะครับ นี่ครับเนื้อมวลสารของพระองค์นี้นะครับ นี่ครับรอยปีแยกนะครับ นี่ครับจะมีตำหนินะครับมีเส้นตรงนี้นะครับ มีผงแป้งรอยพิมพ์ขาวๆบางๆนะครับนี่ครับ นี่ครับ จะมี เป็นพิมพ์เดียวกันนะครับ จะมีตรงนี้นะครับ เหมือนกันนะครับ นี่ครับ จะมีเส้นตรงนี้เหมือนกันนะครับ เป็นบล็อกแม่พิมพ์เดียวกันนะครับ นี่ครับ นี่คราบลักน้ำเกลี้ยงนะครับ ที่ ยังไม่หลุดร่อนออกไปนะครับ เพราะเป็นองค์นี้ ในภาพจะเป็นพระ พิมพ์เดียวกันที่สร้างพร้อมกัน แล้วก็นำไปบรรจุกุเจดีย์วัดบางขุนพรหมเรียกว่าพิมพ์พระสองคองนะครับ คือองค์นี้นะครับ จะมีความแตกต่างกันนะครับ ผิวนะครับ พระฝากกุนะครับ จะไม่ปรากฏการแตกลายนะครับ ลายงานหรือลายสังคโลกนะครับ จะไม่มีการแตกลายนะครับ เพราะเกิดจากความชื้นและ การ ทำปฏิกิริยาของแบคทีเรียนะครับ จะมีแต่การ หลุดร่อนหรือเนื้อผิวหลุดออกไปนะครับ เพราะเกิดจากเชื้อแบคทีเรีย เช่นคล้ายกับ ปากเราฟันเราที่เราไม่แปรงฟันนะครับ มันจะเกิดฟันผุนะครับ องค์ที่ สร้างพร้อมกันนะครับ จะแยกแยะได้ง่ายๆครับ ถ้าเป็นวัด บางขุนพรหมที่ฝากกุ จะไม่มีการแตกลายงานะครับ หรือลายสังคโลกนะครับ ถ้าเป็นพระวัดระฆังที่ไม่ฝากกุนะครับ จะต้องปรากฏลายสังคโลกหรือลายงาแตกนะครับ ให้มี รายละเอียดข้อมูลตรงกับตำราที่บันทึกไว้ด้วยนะครับ นี่ครับ เข้าไปดูในเว็บนี้นะครับ พระสมเด็จ ฝากกุนะครับ นี่ครับ เนื้อ มีความสวยงามนะครับ พิมพ์ทรงก็สวยงามนะครับ องค์นี้นะครับ นี่ครับ เป็นพิมพ์ที่แจกให้กับข้าราชการชั้นผู้ใหญ่นะครับ องค์นี้ ได้ออกใบรับรอง มีการตรวจเช็คว่าเป็นพระแท้ จากอาจารย์รามนะครับ นี่ครับ นี่ครับ องค์นี้นะครับ ได้รับรองจากอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์ สุดยอดแฟนพันธุ์แท้พระเครื่องคนแรกของประเทศไทยปี 2001 นะครับ นี่ครับ ใบรับประกันหรือใบรับรองนะครับ นี่ครับ ใบรับรองของอาจารย์รามนะครับ พระสมเด็จวัดระฆัง โฆสิตารามธนบุรีพิมพ์ใหญ่นะครับ สร้างขึ้นเพื่อบรรจุกุในคราวสร้างพระสมเด็จวัดบางขุนพรหมนะครับ นี่ครับ นี่ครับอาจารย์รามวัชรประดิษฐ์นะครับ นี่ครับ เป็นแชมป์สุดยอดฟันแท้พระเครื่องคนแรกของประเทศไทย แล้วก็เป็นบรรณาธิการ และเป็น พิธีกรดำเนินรายการ พระเครื่อง ช่องรู้ให้จริงอจุดรามนะครับ นี่ครับ อาจารย์ราม วชิรประดิษฐ์ ได้ออกใบรับรองพระแท้ให้องค์นี้นะครับ ว่าเป็นพระวัดระฆัง ที่สร้าง ขึ้นจริงจากวัดระฆังนะครับ จะเป็นพิมพ์ที่ ไม่มี ในหนังสือหรือตำรานะครับ ที่ เป็นสีแม่พิมพ์ของพิมพ์ชาวบ้านนะครับ แต่นี่ เป็นพิมพ์ ที่แจกให้เฉพาะข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือ เชื้อพระวงศ์นะครับ ในยุคปลายไม่มีแจกให้ชาวบ้านนะครับ จะมีแม่พิมพ์ที่ เอกลักษณ์แตกต่างกันกับสีแม่พิมพ์ ที่เรานิยมเล่นหากันปัจจุบันนะครับ คือพิมพ์ที่แจกให้กับชาวบ้านนะครับ เพราะการสร้างพระสมเด็จของเจ้าประคุณสมเด็จพระพุทธจารย์โตนั้น ยุคต้นจะสร้างให้แจกให้กับชาวบ้านนะครับ แต่ในยุคปลายหลังจากได้รับตำแหน่งเป็นพระสมเด็จ ท่านจะได้สร้างแจกให้ข้าราชการชั้นผู้ใหญ่หรือเชื้อพระวงศ์นะครับ ในสมัยรัชกาลที่5นะครับ บริเวณนี้จะมีรอยลายนิ้วมือนะครับ เหมือนการกด ตอนทำพระนะครับ ตรงนี้เจ้าของ พระ คือคุณเอกพลยะไวนะครับ